สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO ด้วยนะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะพาท่านมาชม ระบบแสงสีเสียงของทีมงาน Cowboy Light and Sound นะครับ ซึ่งลงงานคอนเสิร์ตที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ เป็นงานสารทเดือนสิบนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับ ทีมงานก็เริ่มเตรียมระบบไฟนะครับ ซึ่งไฟ แอล อี ดี ใช้ทั้งหมด แปด rack นะครับ rack หนึ่งก็มีอยู่ แปด ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ไฟเคลียร์อีกหนึ่ง rack นะครับ ส่วน power ก็จะเป็น sub bass ก็จะเป็นของทาร์ปนะครับ แล้วก็กลางแหลมก็จะเป็นของซินกิว่าแปดเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ซึ่งเวทีวันนี้ก็มีความกว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกมานะครับ ก็สเปคก็ใช้หลังคานะครับ อันนี้ก็ตู้เตรียมทำ side fill ด้านข้างนะครับ เป็น ซี เอส Audio นะครับ ซึ่งเป็นดอกของ P Audio นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็กำลังไฟก็เพียงพอสำหรับเวทีแสงสีเสียง ถือว่าเหลือเฟือกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายที่ใช้กับไฟบีมนะครับ ไฟพานะครับบนเวทีนะครับ ส่วนตู้ลำโพงก็วันนี้ใช้ข้างละ สิบสอง ใบนะครับ แขวนนะครับ ซับก็ใช้ข้างละ หก ใบ เป็นตู้ twin ของ Maxwell นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวกด
ไอ้มีหัวแปลงนี้
รอกไฟฟ้านะครับ
เดินขายไปก่อนเลยเดี๋ยวผมหัวแปลง
ขึ้นโครงเวทีนะครับ
อันนี้ไฟฟิว ต้องพูด
ส่วนอันนี้ก็เป็นน้าทีมงานก็
เอาแล้วแต่มันก็ตัวเดียวกันแหละ
เตรียม power นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงตอนเช้าอยู่นะครับ น่าจะประมาณช่วงนั้นก็ประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงนะครับ ซึ่งก็ใช้มิกห่างจากเวทีก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้นะครับ ก็เป็นลานพ่อขุนนะครับ พ่อขุนรามคำแหงนะครับ ก็อยู่ตรงทางเข้ารามพอดีนะครับ ก็ติดกับสนามราชมังคลานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงก็เป็น d e v e l a c พี เอ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ บี เอส เอส นะครับ เอฟ ซี เก้าหกศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นใหญ่ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ใช้ mix ดิจิตอลของไมด้านะครับ เอ็ม สามสิบสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นของ Engineer นะครับ Newtech นะครับ ก็ลากสายอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ ก็ระบบไฟก็จะเป็นของ ที เอ็น พี นะครับ ซึ่งก็เวทีก็กว้างอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ ก็ใช้ลำโพงแขวนซ้ายขวาที่ สิบสอง ใบนะครับ เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ ของ P Audio นะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเตรียมงานก่อนจะมีการแสดงตอนเย็นนะครับ ซึ่งตอนเย็นก็จะมีหลายวงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีทางศิลปินหลวงไก่นะครับ มาทำการแสดงนะครับ ก็จะมีข้างๆเต็นท์ก็จะมีการขายของนะครับ ของนิสิตนักศึกษาของม.รามคำแหงนะครับ ก็ตู้ต้องคุมไว้หมดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ ก็ทีมงานของ cowboy light and sound โดยเฮียทวัฒน์นะครับ ก็ใครต้องการเครื่องเสียงไฟเวทีแสงสีเสียงระดับงานใหญ่ๆก็สเกลใหญ่ๆก็ติดต่อได้ที่ cowboy light and sound นะครับ อันนี้เป็นตู้กลางแหลม ซี เอส แล้วก็ตู้ sub Markwell นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ทาง sound ก็กำลังเตรียม power แล้วก็อุปกรณ์สายต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อสาย แอล อี ดี นะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับ ใช้ทั้งหมดแปด rack อันนี้ก็จะเป็นตู้ side fill นะครับ ใช้เป็น sub นะครับสำหรับมือกลองนะครับ
เตียงมาเที่ยง
ด้านบนก็จะเอาตู้ พี เอส ซ้อนอีกทีนะครับ
ไม่ไหวเลยอยู่ข้างล่างอยู่ได้ในข้างใน
อันนี้ก็จะเป็นขุมกำลังที่ใช้สำหรับในงานนะครับ อันนี้เป็นด้าน พี เอ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านบนเวทีนะครับ
ทำไมไม่เร่งเขาจะไม่ค่อยขยับกัน
เป็นมอนิเตอร์ต่างๆ ให้กับนักดนตรีนักร้องนะครับ
กลัวเดี๋ยว
จะได้ยินเสียงตัวเองเวลาทำการแสดงนะครับ
แต่ว่าไอ้ทางไหนจะช่วยอะไรไง
ซึ่ง power ก็ใช้มานานนะครับ บางตัวนะครับ ใช้เป็น สิบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ของซิงยี่ว่านะครับ ส่วนไทม์นี่ก็เพิ่งใช้มา ปีสองปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบเครื่องปั่นไฟนะครับ จะเป็นลานพ่อขุนนะครับ ซึ่งติดกับสนามราชมังคลานะครับ ยังไงก็ฝากช่อง พี เจ Pro Audio ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ช่วงเตรียมงานนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ ตอนเย็นงานตอนเย็นนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเฮียวัดด้วยนะครับ ที่อนุญาตให้ทางช่องได้ ถ่ายทำลงช่อง YouTube นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามา ชมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง พี เจ Pro Audio ด้วยนะครับ มีสิ่งดีๆในระบบเสียงเราก็จะมานำเสนอนะครับ ซึ่งคลิปยาวก็จะห่างหายไปนิดนึงนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็น ที่ไว้นิสิตนักศึกษาไว้เอาของมาขายนะครับ ก็เป็นงานศาสตร์เดือนสิบของม.รามคำแหงนะครับ ก็ใช้ตู้ กลางแหลม ข้างละสิบสองนะครับ แล้วก็ซับข้างละหกใบนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ผู้คนช่วงนี้ก็ยังไม่พลุกพล่านนะครับ อากาศก็จะอบอ้าวนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง พี เจ Pro Audio นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ